สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเลียวสุผู้สุคนนะครับ สิมาจ่มให้ฟังอีกครับพี่น้อง เห็นพี่น้องหลายๆ ท่านจ่มให้ฟังครับว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิมีคอนเทนต์ เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสิสร้างรายได้ได้คือหมู่ พี่น้องเอ้ย บ่ต้องคิดหยังหลายดอกครับ คอนเทนต์อยู่รอบข้างครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายไปโลด ย่างขาก้าวแรกออกจากบ้าน ก้าวข้างใด ใส่เสื้อผ้าสีหยังออกจากบ้าน นี่คือคอนเทนต์แล้วครับ คิดบ่หลายเด้ครับคอนเทนต์ แต่ละคอนเทนต์นี่ คนสิดังครับ ปาดกล้องไปไสก็ดังก็มีครับ อย่าคิดหยังหลายเด้อ เฮ็ดไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ ฝากไว้ให้คิดครับพี่น้อง